Ohne dich hat der Regen keine Tropfen. Ohne dich hat das Meer keine.
วันนี้นะคะเสื้อผ้าก็จะเป็นโทนสีขาวดำนะคะ การแต่งหน้าในวันนี้ก็จะเป็นเน้นที่ตานะคะ เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จุดเด่นบนใบหน้าของน้องก็คือมีดวงตาที่สวยอยู่แล้วนะคะ ก็คือเพิ่มความเซ็กซี่โดยการกรีดอายไลเนอร์ให้ดูเฉี่ยวแล้วก็เปรี้ยวมากขึ้นนะคะ ทั้งตาบนแล้วก็ตาล่างนะคะ เทคนิคที่จะทำให้อายไลเนอร์อยู่ทนนานมากขึ้นก็คือหลังจากที่กรีดลงไปแล้วเนี่ยก็ใช้อายแชโดว์สีดำทับ1รอบนะคะ เพื่อที่จะทำให้อายไลเนอร์นะคะดูแห้งแล้วก็ดูไม่คมจนเกินไปนะคะ ส่วนสีแก้มนะคะก็คือเน้นเป็นโทนสีธรรมชาตินะคะ สีปากนะคะปากน้องนะคะก็คือ เราจะใช้สีเข้มนะคะ ตรงบริเวณขอบปากนะคะ เพื่อที่จะแก้ไขรูปปากนะคะ ส่วนด้านในก็ใช้เป็นสีนูดอ่อนๆนะคะ
สวัสดีค่ะ เทคนิคในการม้วนผมวันนี้นะคะ เพื่อจะให้ผมฟู วิธีม้วนผมนะคะ เลือกแกนใหญ่ เวลาม้วนก็ จะม้วนถึงโคนนะคะ เพื่อเพิ่มวอลลุ่ม
Haus keine Heimat.
เพื่อให้โคนพองขึ้น
Wär die Welt nur ein Ort. Ohne dich ist das Warten ohne Hoffnung.
ทิ้งไว้ประมาณไม่เกิน2นาทีค่ะ
Wäre Glück nur ein Wort. Ohne dich
เสร็จแล้วก็จะเพิ่มสเปรย์ฝุ่น เพื่อจะ ให้มันคงทนเล็กน้อย
Ohne dich ist mein Herz ohne Glut. Ohne dich ist kein Salz in den Tränen. Ohne dich hat Musik keinen Laut.
ในลุคนี้นะคะเสื้อผ้าก็จะเป็นโทนสีขาวนะคะ ก็คือจะเปลี่ยน สีปากนะคะ จากสีนูดนะคะ เป็นสีแดงนะคะ เทคนิคในการทาปากสีแดง ง่ายๆก็คือเลือกใช้เป็น lip liner นะคะ วาดนะคะรูปปากขึ้นมาใหม่นะคะ ให้ได้รูปเสร็จแล้วก็ตามด้วย การใช้พู่กันนะคะ จุ่มไปที่สีแดงแล้วก็ค่อยวาดทับหนึ่งรอบค่ะ เพื่อที่จะทำให้ปากของน้องเนี่ยดูโดดเด่น แล้วก็ดูชัดเจนมากขึ้น
ส่วนลุคนี้นะคะขอเป็น รวบผมเบาๆนะคะ ไม่ยุ่งมากเกินไป แล้วก็ไม่เรียบมากเกินไป เพื่อจะโชว์ ปกเสื้อค่ะ วิธีทำนะคะ คือยีข้างหน้าเล็กน้อย ไม่ต้องแน่นนะคะ เบาๆ
Fremden, ohne dich wär ich Blatt ohne Baum. Ohne dich wär zu Haus keine
เสร็จแล้วก็เก็บด้านข้างค่ะ
Ohne dich wär die Welt nur ein Ort. Ohne dich ist das Warten ohne Hoffnung. Ohne dich wäre Glück nur ein Wort.
Ohne dich hat das Meer keine Flut. Ohne dich hat der Berg keinen Gipfel. Ohne dich ist mein Herz ohne Glut. Ohne dich ist kein Salz in den Tränen. Ohne dich hat Musik keinen Laut. Ohne dich wüsste ich nicht, wie zu leben. Ohne dich wäre Trauer vertraut. Ich hab vor dir noch nicht gelebt, ich hab nur so gewartet. Ich hab vor dir nichts angestrebt, hab nur auf dich gewartet. Ein Jahr verging, das Neue kam, es traf mich ohne Freude.
ก็ อย่าลืมฉีดสเปรย์เพื่อให้อยู่ทรง
Es lief vorbei und war vertan, fremd war das Wort.
ฉีดเล็กน้อยค่ะ แล้วจะออกมาก็คือเป็นยุ่งๆอย่างเงี้ยค่ะ ดูเบาๆ
Wir beide. Ohne dich hat der Regen keine Tropfen. Ohne dich hat die Nacht keinen Traum. Ohne dich bin ich fremd unter Fremden, ohne dich wär ich Blatt ohne Baum. Ohne dich wär zu Haus keine Heimat, ohne dich wär die Welt nur ein Ort.